สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มา เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลง Terraria Calamity กันเลยนะครับผม อย่างแรกเดี๋ยวเราจะต้องไปโหลดตัวไฟล์ Calamity กัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ อ่า คุณผู้ชมก็กดไปที่คำอธิบายแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย ก็กดไปที่ลิงก์เลยครับผม อ่ะ แล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้ครับ กดดาวน์โหลดครับ เออ แล้วก็กดออกไป อ่า แค่นี้แค่กดดาวน์โหลดปุ๊บมันก็เสร็จแล้วนะ ถ้ามีอะไรเด้งขึ้นหน้าจอก็กาออกไปเลยนะ ให้มันขึ้นดาวน์โหลดก็พอ โอเค แล้วก็รอสักแป๊บนะครับผม เรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปทำการจัดการไฟล์ด้วยแอปอะไรสักอย่างนะ ซึ่งทางฝั่งตัวผมเนี่ยจะใช้ อาร์ เอส File Manager นะ File Explorer นั่นเอง เมื่อเราเข้ามาที่แอปหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้คุณผู้ชมเลื่อนไปเอ่อฝั่งขวาปุ๊บ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ก็มีไฟล์เอกสารเยอะแยะมากมายเลย ก็ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดครับ อ่า มันก็จะเป็นพวกไฟล์ต่างๆของเรามากมายนะ ให้คุณผู้ชมไปหาไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมาล่าสุดเมื่อกี้ครับ ก็คือนี่ เอ่อ Calamity Official วงเล็บ Update Fix Boss เอ่อ แล้วก็มี .zip ครับผม อ่า กดค้างไปที่ไฟล์นี้เลยครับ แล้วก็ เอ่อ มาที่จุด สาม จุด มอตรงนี้ครับผม แล้วก็ extract file หรือว่าแตกไฟล์ครับผม กดไป แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ เรียบร้อย อันนี้คือมันแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะได้ไฟล์ที่ไม่มี .zip มา อ่า แค่นี้ครับ กดไปที่ไฟล์นี้ กดไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมี สอง ไฟล์นะ ก็คืออันนึงเป็น Calamity Mobile เป็นไฟล์ที่มีโลโก้ เอ่อ เครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ แล้วก็ Calamity Classic ครับ .zip ให้เรากดไปที่ไอ้ไฟล์เครื่องหมายอะไรเอ่ย กดไปครับ อ่า แล้วก็มัน มันน่าจะเลือกให้อัตโนมัติแหละสำหรับ เอ่อ โทรศัพท์ใครที่มี ที แอล Pro อ่า ใครที่ไม่มีเนี่ยก็เล่นไม่ได้นะ เพราะว่า mod นี้ต้องเล่นผ่าน ที แอล Pro แล้วก็กดเปิด always หรือ just once ก็ได้นะครับผม ผมเอา always แล้วกัน เออ บางคนเนี่ยมันจะเป็นภาษาไทยเนาะ ก็ ก็ ก็กดกดไปนะ <laughs> กดตรงผมอ่ะ เออ เดี๋ยวมันก็จะมี มีภาษาไทยตรงไหนให้ก็ตรงนั้นแหละ ของผมเป็นภาษาอังกฤษนะ อาจจะงงๆนิดนึงเนาะคุณผู้ชม ก็กดตามๆผมไปแล้วกัน อ่า พอเข้ามาปุ๊บไม่ต้องทำอะไรนะ เมื่อกี้มันจะขึ้นดาวน์โหลดอะไรสักอย่างก็ปล่อยมันไปเลย พอมันดาวน์โหลดหรือ install อะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ Other ครับผม ไปที่ import แล้วก็ worlds เอ่อ แล้วก็ from storage zip หรือ zip นั่นเอง กดไป แล้วเราก็ให้ไปหาไฟล์ของเรานะ ไฟล์ เอ่อ ไฟล์ไอ้ Calamity อ่ะ ไม่ใช่ Calamity ใหญ่นะ ต้องเข้าไป เอ่อ ในไฟล์ Calamity เข้าไปอีกทีนึง แล้วก็ให้ไปหาตัวไฟล์ ให้ไปหาตัวไฟล์ Calamity ที่มันมีคำว่า Classic อยู่ครับผม นี่ เห็นไหม อ่า ต้องเป็นไฟล์ Calamity Classic อ่า พอมันขึ้น all done ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ ให้คุณผู้ชมย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมา มาที่หน้าปกติ แล้วก็เข้าไปที่ เอ่อ Resource Pack ครับผม ถ้าคุณผู้ชมทำตามผมทุกอย่างมันก็จะมี Calamity Mobile Beta Version หนึ่งจุด จุดศูนย์ห้า ขึ้นมานะครับผม พอมันขึ้นมาอย่างนี้คุณผู้ชมก็กดบวกเข้าไป แล้วก็กด apply ครับผม อ่า ถ้ามันขึ้น all done แล้วย้อนกลับครับผม อ่า แล้วก็ไปที่ launch แล้วก็ launch Terraria เลยครับผม อ่า มันก็จะขึ้นโลโก้ Relogic ตามปกตินะ ไม่ต้องไปตกใจอะไรมาก แล้วก็รอให้มันไปที่หน้าเกมครับ นี่เรียบร้อย มันก็จะเป็น เอ่อ Terraria ใน mod Calamity เรียบร้อยแล้วครับผม อ่า ก็กดไปที่ตัวละครที่เราสร้างครับผม ถ้าคุณผู้ชมทำตามวิธีผมเนี่ย มันก็จะมีโลกให้เลือกเข้านะ เพราะว่าเราโหลดโลกมาเรียบร้อยแล้ว มันจะได้เหมาะกับ mod นี้ด้วย อ่า พอเข้ามาปุ๊บ มีคำสั่ง command อะไรสักอย่างขึ้นมาที่มุมบนขวาเนี่ย ซ้ายขวา อ่า มี <laughs> มาอยู่ที่มุมบนขวาเนี่ย ก็แสดงว่า เอ่อ วิธีการเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนเราเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม โลกนี้ก็เป็นโลกของ mod โดยเฉพาะนะ ไปดู map กันหน่อยดีกว่าว่า เอ่อ map นี้เนี่ย มันมีอะไรบ้างก็กดรีวิวไป biome ของ mod ใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยรู้แหละ เนี่ย biome เห็ด biome อะไร ถ้าเราสร้างโลกเองเนี่ย ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะเป็นโลกสำหรับ mod นะ น่าจะต้องโหลด อืม โหลดตามที่ผมสอนไป แล้วถ้าคุณผู้ชมจะเสกของเนี่ย คุณผู้ชมต้องมาที่ add item ครับ หาตามแบบเนี้ยมันก็พอมีบ้าง แต่ว่ามันน่าจะไม่ครบ เราเลื่อนแถบข้างบนตรงเนี้ยไปให้สุดครับ แล้วก็จะเจอตรงนี้ อ่ะ มันจะเป็นไอเทมของ mod นี้โดยเฉพาะครับผม ก็อยากได้อะไรก็บวกมาเลยนะ เออ อย่างอาวุธนี้เนี่ยก็นี่นี่นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนพวก monster พวกมอน พวกบอส mini boss อะไรทั้งหลายแหละ ก็ให้ไปที่ spawn เอ็น พี ซี ครับผม ให้มาที่รูปกอบลินครับ รูปหัวกอบลิน อ่า ก็จะมีพวก monster เออ monster แปลกๆ เอ่อ หลายๆอย่างของของ mod มันนะนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม